ประโยคปริศนาประโยคที่5ครับ ในเพลงคู่กัดที่พี่เบิร์ดธงชัยร้องเปรียบผู้ชายเป็นสิงห์เปรียบผู้หญิงเป็นเสือ ทีมโดมสมัยตอบว่าจริง ไหนลองทวนที่
อันนี้ไงส่วนเธอกับฉันอันที่
ฉันที่จริงเราก็มีหัวใจกันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยกัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิง
เธอก็เสือ ฉันก็สิง อันที่จริงไม่มีอะไร
คู่
กัดใช่ป่ะเคยร้องป่ะ
ใช่ฮะ
ทำไมไม่กดอ่ะ
กดเลยผมยังลิ้นกับฟัน ผมยังเริ่มตรงนี้อยู่เลย
โอ๊ย
เดี๋ยวอ่ะดิฉันกำลังจะถาม
เริ่มตั้งแต่ลิ้นกับฟัน
ไปเริ่มต้นเพลงเลยโอ้
ไปเริ่มต้นหัว
เริ่มไกลไป
ต้นหัวเลย
อันนี้เข้าฮุกเลย
เข้าฮุก
ตอบจริงฮะ จริงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ตรงๆสู้เขานะลูก
ได้ครับมาครับ
มาประโยคปริศนาประโยคที่6ครับ ลูกบอลในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นลูกบอลสีฟ้า บอกว่า จริงว่ามันเป็นสีฟ้า
ครับ
เหรอ
จริง
จริงเหรอ
สีฟ้า
จริงเหรอ
สีฟ้าเหรอ
ตั้มเดี๋ยวก่อนในฉายาของตั้ม
มันมีแดงด้วยนะพี่ตั้ม
สีขาว
จะผิดเรื่องอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ
ฮะ
คุณเป็นเจ้าพ่อเสียงให้นะเอาลองคิดภาพเขาออกกันวันไหนบ้าง
16กับวันที่1
นี่เป๊ะ
16กับ1 เป๊ะเลย
ครับ 4 โมงประมาณสักบ่าย
ช่วงประมาณบ่ายสามสามครึ่ง
3เนี่ยเริ่มแล้ว
4 โมง
บ่าย 3นี่แก
บ่ายสามตั้มจะไม่อยู่ไม่
แกแล้ว
แก
เป็นสุข
ใช่ มีเข่าฟันเข่าโอ้โหตื่นเต้น
เอาละ จำได้ไหมว่าคนที่เขาเป็นคนหยิบอะใส่ชุดสีอะไรคะ
สีฟ้า
นี่
นี่
สีฟ้าสีฟ้า
และไอ้เนี่ยไอ้ตุ๊กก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 ุ๊ก
ไอ้กลมๆ
สีฟ้า
ก็สีฟ้า
สีฟ้าแล้วลูกข้างในที่เราถาม
สีแดง
เดี๋ยวก่อนนะแล้วเมื่อกี้แฟรงค์ถามคำถามว่า
ถามว่าในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยลูกบอลอ่ะ เป็นสีฟ้า จริงไหม
ก็คือพอเรานึกไปถึงกองสลากเนี่ยพอมันแวบตัดภาพเข้าไปเนี่ยมันฟ้าทั้งหมดแล้วไหม โทนมันฟ้าทั้งหมดแล้ว
แล้ว
ลืมนึกไปว่าโอ๊ยแดงมันมีอยู่ตรงนี้เองลืมไป
ส่วนที่เล็กที่สุด
เพราะฉะนั้นตอบจริงผิดนะจ๊ะ
แปลว่า
อย่างที่ว่ามันเป็นบอลสีแดงบอลสีแดงนะไม่ใช่สีฟ้า
อ๋อเหรอฮะ ดิฉันไม่เคยดูดิฉันได้แต่โทรถามเขา
ไอ้ฟ้าฟ้านั้นเอาไว้วัดหลักเฉยๆว่าจะไปอยู่หลักไหนอะไรไปอยู่หลัก
อันดับไหน
อ๋อใช่
ไหนอันนี้ไปอยู่ที่ไหน
ใช่สีฟ้าอยู่หลักไหน
ใช่แต่ที่ออกเป็นผลรางวัลคือสี
อ๋อมันจะทำนะ สีแดง
แดง
ครับผมตอนนี้นะทำให้โดมกับสมายนำไป4-2แล้วจ้า
จบข่าว
เฮ้ย
ตอนนี้ตรงๆกับตั้ม
ค่ะ
หลังชนฝาแล้วพลาดไม่ได้แล้วถ้ากดตอบแล้วผิดปุ๊บคะแนนเป็นของทีมโดมกับสมายปั๊บเขาได้5แต้มทันทีชนะหรือช้าไปเขากดแล้วเขาตอบถูก
ครับ
โดมกับสมายพา 10,000 บาทให้คุณฮาริสทันทีเอาล่ะห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับตั้มกับตรงๆนะ
เอ้ย
ประโยคปริศนาประโยคที่7ครับ การประกวดนางนพมาศจัดขึ้นในวันสงกรานต์ จริงเลยจริงเล ย จริงเลย
ใช่ดิ
ใช่ไหม
ใช่นางนพมาศสงกรานต์
นางนพมาศสงกรานต์
สงกรานต์
พอประกวดนางนพมาศเสร็จปุ๊บนางนพมาศไปทำอะไร
ลอยกระทง
ไปลอยกระทง
ถ้าลอยกระทงวันสงกรานต์ต้องไปหาพี่อ่ำนะ
ใช่ เดี๋ยวนะอันนี้เอาใหม่ที่พี่ถามเขาถามใหม่สิ
การประกวดนางนพมาศ จัดขึ้นในวันสงกรานต์ ที่จริงนางนพมาศประกวดเสร็จนางนพมาศไปไหนนะ
ไปไหนไปลอยกระทง
ไปลอยกระทงกับพี่อ่ำอมรินทร์
<laughs> ตอบจริงนะฮะเป็นคำตอบที่ผิดจ้า ตรง
วันหลังมึงสะกิดกูมั่งก็ได้นะ
คือยังไงอาการนี้มันคือยังไง และนั่นนะฮะทำให้คะแนนนี้ฮะเป็นของโดมและสมายครับผมตอนนี้ได้5คะแนนคุณฮาริสรับไปเลย 10,000 บาท